อันทีนี้มาดู สองจุดสาม P และนิเสธ Q และนิเสธ P มาดูก่อน P หรือนิเสธ Q และนิเสธ P หรือหรือกับ หรือกับและอีกแล้วก็คือต้องใช้กฎนี้ ตอนนี้กฎ ตรรกบทแบบคัดออก ตอนนี้จะเป็น P หรือ Q และนิเสธ P จะได้ Q อ่ะหนูก็ดู ของเราอันนี้มันมีนิเสธ P กับ P ของเรามี P กับนิเสธ P อ่ะเชื่อมเลย ตัวนี้เป็น P หรือนิเสธ Q และนิเสธ P มาดูก่อน ตอนนี้มอง P เป็น P นะลูก มอง Q เป็นนิเสธ Q ซึ่งสิ่งที่หนูได้ เขาจะต้องได้ Q เราจะต้องได้อะไรคะ เราจะต้องได้นิเสธ Q เพราะเรามอง Q เป็นนิเสธ Q ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือนิเสธ นิเสธ Q นั่นเอง ทีนี้มาดู สองจุดสี่ P ก็ต่อเมื่อ Q และ P ทีนี้ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อ มาดูกฎก่อน ก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อหนูจะได้ P แล้ว Q และ Q แล้ว P ถูกต้องไหม เชื่อมด้วย P ทีนี้ทีนี้นะลูก หนูต้องค่อยๆดู เวลามันมีสามพจน์ เราจะใช้การจับคู่ เราจะใช้การจับคู่ จับคู่ไหนมาดู อาจารย์จะจับคู่นี้ P แล้ว Q และ P แล้วกลับมาใช้กฎการแจงผล กฎการแจงผลตามเหตุ ซึ่งเขาบอกว่า P แล้ว Q และ P จะได้ จะได้ Q ซึ่งอันนี้ได้ตามตัวเลยได้ Q ได้ Q เสร็จแล้วเราจะเอามาจับคู่กับอันที่เหลือก็คือนี่ Q และ P Q แล้ว P และ Q ก็ใช้กฎข้อเดิมเลย Q และ P ได้ Q Q อันนี้อะ Q แล้ว P ได้ Q แล้ว P และ Q จะได้อะไร ทีนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้กฎนี้ แจ้งผลตามเหตุเหมือนเดิม มันคือ P แล้ว Q และ P เขาได้ Q หนูดูก่อน เรามอง Q เขาเป็น P ถูกต้องไหม เรามอง เรามอง P เขาเป็น Q เรามอง Q เขาเป็น P เขาได้ Q เราจะต้องได้ P นั่นเอง ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ P นั่นเอง ทีนี้มาดู สองจุดห้า หรือกับและอีกแล้ว หรือกับและใช้อะไร ใช้กฎ ตรรกบท แบบ คัดออก มันก็คือ P หรือ Q และนิเสธของ P จะได้ Q ซึ่งดูก่อนเขามี P กับนิเสธ P อ่า เขามีนิเสธ P หรือนิเสธ Q และ P ดูซิว่าจะได้อะไร ทีนี้เรามอง P เขาเนี่ย มอง P เป็นนิเสธ P มอง Q เขาเป็นนิเสธ Q ซึ่งเขาได้ Q เราจะได้นิเสธ Q นั่นเอง นี่คือ สองจุดห้า ต่อมาเรามาดู สองจุดหก สองจุดหก P แล้วนิเสธ Q และ Q หนูดูก่อน มันมีถ้าแล้วกับและ ถ้าแล้วกับและ อ่า ถ้าแล้วกับและ พอดีเลย ถ้าแล้วกับและ เราใช้กฎการแจงผลค้านเหตุ P แล้ว Q และนิเสธ Q เราจะได้นิเสธ P เรามีอะไรลูก เรามี P แล้วนิเสธ Q และ Q ดูซิจะได้อะไร ทีนี้เรามอง P เขาเนี่ยเป็น P มอง Q เขาเนี่ยเป็นนิเสธ Q เขาได้นิเสธ P เรามอง P เป็นอะไร มอง P เป็น P ดังนั้นเราก็จะได้นิเสธ P เหมือนเขาเลย คำตอบ สองจุดหก ก็จะเป็นนิเสธ P มีกี่ข้อเอ่ย อ่ะ อีกสองข้อ มาดู สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ด ถ้าแล้วกับและ ถ้าแล้วกับและ แต่ว่ามีนิเสธด้วย ถ้าแล้วกับและ แต่นี้ไม่มีนิเสธ ดังนั้นมีอีกอันหนึ่ง ถ้าแล้วกับและ ก็คือกฎการไม่มีทางเลือก กฎการไม่มีทางเลือก บอกว่า P แล้ว Q และนิเสธ P แล้ว R จะได้ Q หรือ R อ่ะ หนูมาดู ของเรามี หนูจะสลับกันก็ได้นะ แต่อาจารย์ไม่สลับ สลับก็ได้ สลับก็ได้ นี่เป็น P หรือ R และนิเสธ P แล้ว Q จะได้อะไร ก็ดู เรามอง P เขาเนี่ยเป็น P มอง Q เขาเป็น R นี่เหมือนกัน แล้วมอง R เป็น Q เขาได้ Q หรือ R เรามอง Q เป็นอะไร เป็น R เรามอง R อะไร เป็นอะไร เป็น Q ดังนั้นคำตอบก็จะได้ R หรือ Q นี่คือคำตอบของข้อนี้นั่นเอง ทีนี้มาดู สองจุดแปด สองจุดแปด ก็ต่อเมื่อ หนูแจงก็ต่อเมื่อก่อน ก็ต่อเมื่อจะได้ว่า P แล้ว Q และ Q แล้ว P ซึ่งอันนี้เชื่อมด้วยและกับนิเสธ P อ่ะ หนูมาดู ถ้าแล้ว แล้วก็และนิเสธ อ่ะ อาจารย์ใช้อันนี้เลย นี่ P กับและนิเสธ Q กับและนิเสธ อาจารย์ใช้กฎการแจงผลค้านเหตุ ของคู่นี้ อาจารย์จะได้อะไรลูก Q แล้ว P และนิเสธ P จะได้นิเสธ นิเสธ Q อันนี้ไปเชื่อมเองนะ ซึ่งอันนี้เหมือนกัน P แล้ว Q และนิเสธ Q จะได้นิเสธ นิเสธ P ดังนั้นข้อนี้ตอบ นิเสธ P จากกฎการแจงผลค้านเหตุ อันนี้ก็คือข้อที่สอง เดี๋ยวข้อที่สามเราจะมาดูกันในคลิปต่อไป